ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะมีข่าวดีจะมาบอกค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังหาสินค้าอยู่นะคะ ก็แนะนำแบรนด์นี้เลยค่ะ
ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องแพ็คเองให้วุ่นวายนะจ๊ะ และที่สำคัญรับค่าคอมกันแบบจุกๆกันไปเลยจ้า
ใครอยากร่วมขายของกับเรานะคะ ก็ทักเข้ามารับสินค้าไปได้นะคะ แล้วก็ปักตะกร้าได้เลย ค่าคอมมิชชั่นนั้นสูงมากเลยทีเดียวนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 40% นะคะ
และเราให้สูงสุดถึง 51% ได้ยินไม่ผิดค่ะ 51% ว้าว ใครสนใจนะคะ รีบทักเข้ามาขอสินค้าไปถ่ายรีวิว และเตรียมรับค่าคอมแบบจุกๆกันเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ทิวพันธ์บุญคงนะครับ ผมเป็นกรรมการบริหารกลุ่มบริษัทเวลเน็ตกรุ๊ปทางเวลเน็ตกรุ๊ปเนี่ยเป็นผู้ที่รับผลิต อาหารเสริมและก็สกินแคร์ต่างๆ โดยใช้ผลิตภัณฑ์และก็นวัตกรรมต่างๆ ที่เรา ผ่านการวิจัยหรือ ได้รับการรับรองจาก ทั่วโลกนะครับเอามาทำ อาหารเสริมและก็สกินแคร์ต่างๆ เพื่อที่จะให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพให้กับกลุ่มลูกค้าทุกท่าน ในช่วงระยะเวลาแค่ 3-4 ปีเรามี แบรนด์ที่เราทำให้กับลูกค้าเนี่ยมากกว่า 1,000 แบรนด์ ซึ่งแต่ละแบรนด์เนี่ยก็ได้กระจายออกสู่ท้องตลาดนะครับ ซึ่ง หลาย ๆ ท่านที่ใช้อยู่นะครับ ก็มีโอกาสได้สัมผัสกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเสริม หรือว่าเรื่องของผลิตภัณฑ์จากสกินแคร์นะครับ งั้นให้มั่นใจได้เลยนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้มาตรฐาน ถูกต้องมาตรฐาน ซึ่งตรงตามองค์การอาหารและยาทั้งของไทยและต่างประเทศ ให้มั่นใจในผลิตภัณฑ์ของที่ออกไปจากเวลเน็ตกรุ๊ปได้นะครับ ขอบคุณครับ